สวัสดีครับร้าน มิสเตอร์เอ นะครับ วันนี้เรามา ซ่อมเครื่องเล่น HD Player อาร์ สองร้อย เอส รุ่นนี้เปิดแล้ว เปิดแล้วค้าง อัปเกรดเฟิร์มแวร์มานะครับ จริงๆอาการนี้ก็มันไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็เลยได้ ได้อะไรมาจากตัว ตัว InWin ครับ เอช พี แปดร้อย ตัวเล็ก เสร็จแล้วเราก็ถอด ถอด NAND ออกมาครับ NAND บางคนเรียก NAND เรียก ROM ไอเรียกแรม อ่า ROM ก็ได้ครับ ครับส่วนใหญ่ก็พูดง่ายๆคือมันเป็นฮาร์ดดิสก์ของเครื่องเล่นนั่นแหละครับ พอเราถอดมาแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้ เปลี่ยนแล้วนะครับ ปรากฏว่าจากที่เครื่อง ค้างอัปเกรดเฟิร์มแวร์ ตอนนี้ตอนนี้เปิดติดแล้วครับ แต่ว่าเป็นเป็นเมนูของ InWin ครับ อ่าเป็นเมนูของ InWin ใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวเราจะ มา แปลงร่างให้มันกลับมาเป็น อ่า Egreat อาร์ สองร้อย เอส เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามครับ ครับ หลังจากที่เรา ทำเป็น InWin แล้วนะครับ ตอนตอนนี้เราก็มาแปลงมาเป็น Egreat อาร์ สองร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ดูเมนู
นักเรียนจะต้องรอเวลาเท่าไหร่คะ
เมนูตรงนะครับ ตรงกดตามไปตรง หน้าจอแสดงผล
สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะแต่รอบที่สองจะเริ่มเวลา
ปกติ อ่ะ เมนูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
สิบสองนาฬิกานักเรียนจะต้อง รอเป็นเวลาเท่าไหร่ถึงจะได้เข้าแข่งรอบที่สองคะหนึ่งชั่วโมงครับเก่งมากๆเลยเราทดสอบแล้วก็คือ
ก็จะกลายเป็น ตัว อาร์ สองร้อย เอส อย่างสมบูรณ์
ทำไมถึงเป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะครูเฉย
ต่อไปก็ทดสอบการ
หนึ่งช่องใหญ่ใช่ไหมคะหนึ่งช่องใหญ่ก็แสดงเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือหกสิบนาทีนั่นเอง
เล่นหนังครับ
หรืออาจจะใช้อีกวิธีการหนึ่งก็คือใช้
ว่าเล่นได้เปล่า
เป็นเส้นจำนวนแบบนี้นะคะ
เปิดหนังเล่นดู
โดยใช้เส้นจำนวนนักเรียนสังเกตว่าของคุณครูเส้นจำนวนของคุณครูสิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาฬิกาสิบสามนาฬิกาและสิบสี่นาฬิกาตรงนี้เป็น
เล่นได้เลื่อนได้ ซูมได้ไหม ซูม
นักเรียน
ซูมซูมอ่าซูมตามแบบฉบับของ Egreat ได้ครับ
กันได้ใช่ไหมคะมีลักษณะสองจุด
เดี๋ยวลอง ทดสอบยาวๆกันดูครับว่าเป็นยังไงก็
ว่า
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเครื่องนี้ สนใจส่งซ่อม ทักมาได้เลยครับ
เลยนะคะแปดนาฬิกาของเราสิบเอ็ดนาฬิกากว่าจะไป